อ่าก็สวัสดีผมก็มาอยู่เกม FiFa Onilne3 เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม โอเคนะผมก็วันนี้จะมาเปิด การ์ด World Best เหมือน ยิ่งใหญ่อลังการมากครับผมแค่การ์ด World Best ใบเดียวนะครับ โอเคนะครับผม แต่มันเป็นของ MPSHOP นะครับผม พอดีได้แต้ม เอ็ม พี มาแสนห้าจากการที่ซื้อ แพ็คนี่ครับผม นี่เลยแพ็คตำนาน ที่ซื้อไปนะครับผม ก็ได้มาแสนนี่หนึ่งแสนห้า ถือว่าโอเคนะครับผม แต่ยังไงก็ต้องเป็นเงิน cash อยู่ครับผมหมื่นห้า cash ใช้ได้แค่หมื่นห้าใบนี้ อันนี้ตั้งสี่ สี่หมื่นสอง อันนี้ก็สองหมื่นห้า นี่อันนี้ก็สองหมื่นโหแต่ใครจะไปเก็บถึง โอเคครับผมมาเปิดใบนี้ดีกว่า ลุ้นว่าเบสนะครับผม ห้าร้อยเอ็ม ขึ้นพอนะ ขอตัวติด top top ไปจัดเลย ซื้อไปเรียบร้อยครับผม มา ถ้าได้ตัวกากเรามาแลกเปลี่ยนท้ายคลิปนะครับ โอเคครับผม เอาผิดผิด มาครับ โอเคครับผมการ์ด World Best หนึ่งใบนะครับผม ไประหวังใครเดียว ห้าร้อยเอ็ม เอา สามร้อยเอ็ม ขึ้นก็ได้แล้วนะ ถือว่าได้กำไรครับผมถ้า สามร้อยเอ็ม ขึ้นแต่อย่าได้ตัวต่ำๆนะ ยังไงแสงม่วงออกอยู่แล้วผมว่า แต่ได้แค่บวกหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ คาซิยะก็ร้อยแค่ เอ็ม เองนะบวกหนึ่ง อย่าได้โกพอนะ อยากได้แบบ กองหน้าโหด เอโต้ก็ได้คริสเตียโนโรนัลโดแต่มันสูงไปคริสเตียโน สองพัน เอ็ม เลยนะครับ โอเคมาเลยครับผม เพื่อการไม่เสียเวลาเรามาเปิดกันดีกว่า ขอแบบ limited มาสักตัวนะ โดนโหดมา มาเด้ มาครับผมกดครับ ไปนับ สามนะ หนึ่ง สอง ปล่อยครับ อือหือกาก้าห้าร้อยเอ็มครับผม สุดยอด ถือว่าคุ้มนะครับผมกาก้า ออกกันได้ อือหือ สุดยอด โอเคครับผม ถือว่าคุ้ม คุ้มมาก ห้าร้อย เอ็ม โห ดีนะไม่ไม่ออกร้อยสองร้อยอ่ะ โอ้โห สุดยอดครับผม กาก้า คือ เนาะๆเลยครับ ผมบอกเลยนะครับ โอเคครับผม ก็เป็นอันจบแล้วนะครับผม จะแบบเปิดการ์ดว่าเบสใบเดียวนะครับ ถ้ามีคลิปต่อๆไปอาจจะนานหน่อยนะครับผม ก็จังหวะแลกเชลจะมานะ เพราะส่วนมากผมไม่ค่อยได้เติมอยู่แล้วฟีฟ่า ผมจะเติมสะสมนะ ส่วนมาก ถือว่าคุ้มราคาอยู่นะครับผม กาก้า โอเค แบบนี้แหละ โอเคครับผม มาที่แลกเปลี่ยนดีกว่า แลกเปลี่ยน โอเคครับผม เก้าสิบห้า เอ็ม แปดใบขอซื้ออีกสองใบนะครับ สักครู่ครับผม แลกเปลี่ยนสักร้อย เอ็ม ดูที่แสงม่วงจะออกหรือเปล่า เกินร้อย เอ็ม เนี่ย งั้นขอบวกเลย แล้วกัน
What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret?
กิส โนไป จะได้เกินร้อย เอ็มนะครับ
I will make my own way, I will not surrender.
ร้อยเปอร์เซ็นต์
I will do my best until I get put under.
กาก้าออก รู้เรื่องเลย โอเค บวกสองมาละ ขอซื้ออีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้ easy จาก เอ็ม หนึ่งซื้อสองตัวนะครับ ม่วงต้องออกดิ อย่างเงี้ย มาแลกเปลี่ยนเลยดีกว่า เอ้ย ขาดใบหนึ่ง สักครู่ครับผม ขอซื้อสักใบ โอเค มาแลกเปลี่ยนครับผม สิบใบ บวก วี พี ไปด้วยครับ มา ร้อยสอง เอ็ม นะครับผม ไม่รู้แสงม่วงจะออกหรือเปล่า ไปครับผม อือหือ ม่วง
Okay.
ม่วงไม่มีเลย โอ้โห ทองมารัวๆครับผม โห นี่แพงแน่เลย ว่าแล้ว หูยคาราโวโล บวกสอง ไปเลย ถึงรู้เรื่องครับผม โอเคนะครับผมก็ คลิปหน้าค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว คนดูจะน่าเบื่อนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมก็อย่าลืม กด subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ฝาก ด้วยนะครับ จาก ผู้ชมคนใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ซับเราก็ร้อยกว่าคนแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณที่มากดให้เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ อาจจะ ไม่ได้ มีคลิปลงทุกวันนะครับผม เพราะคอมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากจะแคสเกมหลายเกมอยู่ อาจจะไม่ตลกเหมือน คลิป อื่นก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคผมเจอคลิปหน้าผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ